บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็พาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวนะครับที่โบราณสถานจอมปราสาทซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับโบราณโกสินารายณ์หรือว่าเมืองสัมพูกปัตตนะในศิลาจารึกในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ของกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องตกใจนะฮะคือเสื้อผ้ามีเยอะมากเลยเต็มตู้นะครับเพราะฉะนั้นตอนดูพระโพธิสัตว์ก็ชุดหนึ่งต่อเนื่องกลับมาที่โบราณสถานเมื่อสักครู่ก็อีกชุดหนึ่งมาตรงนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับถ่ายต่อกันแต่อยากเปลี่ยนเสื้อไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> ก็มาที่สระโกสินารายณ์ท่านผู้ชมครับสระโกสินารายณ์แห่งนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่ามีความสำคัญนะครับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับในอดีตเนี่ยก็มีความสำคัญในฐานะที่เป็นบารายนะครับเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญนะครับของเมืองสัมพูกปัตนะนะครับและในปัจจุบันนี้นะครับก็มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกเหมือนกันเพราะว่าเป็นสระน้ำนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับถือเป็นหนึ่งในสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ใช้ตักนะครับตักน้ำเนี่ยนะครับไปใช้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับรัชกาลปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าสระนี้เนี่ยเป็นสระมงคล น้ำในสระนะครับก็เป็นของมงคล สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสระนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นของที่เป็นสิริมงคลกับคนในพื้นที่แล้วก็คนในจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างยิ่งครับ จากนี้ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะมากครับไปเลยครับ จังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับเป็นจังหวัดนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อลือชามากเลยนะครับในเรื่องของการทำโอ่งนะครับการทำโอ่ง โอ่งที่นี่แต่ดั้งเดิมเนี่ยนะครับเริ่มมาตั้งแต่นะครับประมาณรัชกาลที่ห้าที่หกเนี่ยนะครับก็จะมีชาวจีนเนี่ยอพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งอยู่นะครับในประเทศไทยบางส่วนก็เริ่มขยับขยายออกไปในพื้นที่ต่างๆนะครับมีการเดินทางมาจนถึงจังหวัดราชบุรีแล้วก็พบว่าเนื้อดินที่นี่เนี่ยนะครับเป็นดินเหนียวที่มีคุณภาพดีมากเลยดินเหนียวที่มีสีน้ำตาลแดงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่แถวเเชิงเขานะครับเชิงเขา งูนะครับเชิงเขางูที่ราบเชิงเขางูพื้นที่มากกว่า ห้าพัน ตารางกิโลเมตรนะครับอุดมไปด้วยเนื้อดินเหนียวนะครับซึ่งมีความแน่นแล้วก็นำมาทำเครื่องปั้นดินเผาได้ดีวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่โรงโอ่งแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็เก่าแก่มากนะครับของจังหวัดราชบุรีนี่ครับ รัตนโกสินทร์เซรามิก สี่นะครับที่นี่มีรัตนโกสินทร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาที่โรงโอ่งรัตนโกสินทร์ สี่เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องมาพบกับบุคคลสำคัญของสถานที่แห่งนี้ก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรเอ่ย
ค่ะนพรัตน์ค่ะ
คุณนพรัตน์นะฮะคุณนพรัตน์ก็เป็นเจ้าของโรงโอ่ง
ค่ะ
รัตนโกสินทร์เซรามิกสี่นะครับก็คุณนพรัตน์ก็นี่ครับพิพิธภัณฑ์โอ่งเก่าวันนี้เราให้คุณนพรัตน์พาเรานำชมนะครับท่านผู้ชมครับก็มาเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
มาถึงเลย
ค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นโอ่งเก่านะคะ ทั้งหมดที่ทาง โรงโอ่งรัตนโกสินทร์เซรามิกสี่นะคะ เราได้รวบรวมไว้นะคะ คือโอ่งเก่านี้นะคะ ตั้งแต่ประมาณพศสองสี่เจ็ดห้านะคะ จนถึง จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
โอ้โห
ที่เราได้เริ่มทำโอ่งนะคะ
เออ
ที่เราเป็นการรวบรวมไว้นะคะ พวกนี้จะเป็นยุคแรกๆนะคะ ที่ ที่เราได้เริ่มสะสมนะคะ
ครับ
คือตรงนี้เราจะนำนำเข้ามาจากจีนนะคะเป็นโอ่งที่เป็นต้นแบบในการผลิตโอ่งในปัจจุบันนี้นะคะเราก็เริ่มทำมาตั้งแต่สองพศสองสี่เก้าหกนะคะ
อ๋อ ครับผม
เริ่มทำมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มใช้ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของราชบุรีเรานะคะ ก็คืออาจจะมีลายมังกร ลายพญานาค ลายต่างๆนะคะ แล้วก็เริ่มใส่ลวดลายลายเมฆลายต่างๆเนี่ยเข้ามาที่โอ่งเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเราใช่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของโรงงานเรา
เพิ่มเติมเข้าไป อ๋อ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของราชบุรีนะคะ เราก็จะเพิ่มสีสันจะด้านด้านนี้ก็จะเป็นสีสันที่เพิ่มขึ้นมาให้ดูโดดเด่น สีน้ำตาลตัดกับสีน้ำตาลทอง ก็จะดูเด่นสวยงามมาก
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมาจากลายที่อยู่เรียบๆเราก็เพิ่มขึ้นมาให้เป็นลายนูนขึ้น ให้ให้มีคุณค่ามากขึ้น แล้วก็สร้างเอกลักษณ์ของราชบุรีเราด้วย
ครับ ครับผม
นะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเรียกโอ่งมังกรนูน
ฮะ อ๋อเรียกโอ่งมังกรนูน
ใช่ค่ะก็คือมันจะนูนออกมาจากโอ่งเลย
นะฮะ โอ
สามารถจับได้เป็นตัวเลย
้ ฮะเอามือล้วงเข้าไปได้เลย
ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมาให้ให้สีเนี่ยทันสมัยมากขึ้น
ครับ
นะคะ ก็คือจะมีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ
เออ
สีขาว สีดำ
อุ้ยเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ให้ทันสมัยมากขึ้น
แต่ละชิ้นก็ใช้ระยะเวลานะครับในการทำใช้ระยะเวลาในการเผานะฮะเยอะมากเลยเตาโบราณนี่เราใช้ฟืนหมดเลยเหรอฮะสมัยโบราณเนี่ย
ใช่ค่ะสมัยโบราณเนี่ยใช้ฟืนหมดเลย แต่ว่าเซรามิกพวกนี้คือโอ่งรุ่นใหม่เนี่ยจะเรียกว่าเซรามิกนะคะโอ่งเซรามิกนะคะเราจะใช้แก๊สเผาละ
ครับ ใช้แก๊สเผา
จะไม่ได้ใช้ฟืนละจะใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงละ
อ๋อ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ข้างบนจะเน้นเป็นโอ่งที่มีลวดลายแล้วก็มีสีเคลือบ
ข้างล่างก็ว่าเยอะแล้วนะฮะ ข้างบนนี่ เยอะเข้าไปอีก
อ่าใช่ค่ะ ค่ะด้านล่างจะเป็นแบบไม่มีลวดลายแต่ข้างบนเนี่ย
ด้านด้านเรียบๆฮะ
ใช่ค่ะข้างบนเนี่ยจะมีลวดลายแล้วก็มีสีเคลือบที่เรานำมาเลียนแบบในสมัยปัจจุบันด้วยนะคะ
โหท่านผู้ชมครับพวกเคลือบน้ำงงน้ำเงินเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใบหนึ่งหลายหมื่นมากเลยนะแพงมหาศาลเลย
แล้วก็จะมีพวกสีเขียวสีเขียวไข่กาค่ะ
อ่า
สีเขียวไข่กานี่ก็เลียนแบบได้ยากค่ะ
โอ้
เนี่ยนะคะสีเขียวไข่กาตัวนี้จะสวยมาก
พวกนี้ทำเมืองจีนหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ตุ่มเมืองจีนนี่หลายตังค์นะท่านผู้ชมครับใครมีตุ่มแบบนี้เนี่ยดูไว้นะครับมันจะดูเรื่องสวดทรงดูเรื่องลายนะครับนี่อย่างเงี้ยลายม้าอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นลายที่พิเศษนะลายม้าก็จะเป็นลายหายากนะครับอะไรต่างๆเนี่ยคนจะเล่นนะครับแล้วก็พวกลายมังกรจะดูจำนวนเล็บจะดูจำนวนอะไรต่างๆอันนี้สวยมากเลยเนี่ยเป็นน้ำเคลือบเป็นสีทองเลยนะอันนี้สวยมาก
ใบนี้เขาก็จะเรียกว่าโอ่งเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ๆอ๋อเรียกโอ่งเซี่ยงไฮ้
นี่โอ่งเซี่ยงไฮ้ใช่ค่ะ
เราเราดูตรงไหนมาถึงจะเป็นเซี่ยงไฮ้นะ
ค่ะ เอออันนี้จะเป็นลวดลายทางของจีนนะคะ
อ๋อลวดลายอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสวยมากเลย อันนี้ทรงสวยอันนี้ก็หลายตังค์มากสิ หลายหมื่นนะ
น่าจะก็น่าจะหลายค่ะ
หลายอยู่นะท่านผู้ชมครับนี่มาพิพิธภัณฑ์ตุ่มตรงนี้สนุกมากเลยนะครับนี่
ค่ะ
ไล่มาเลยนะครับตุ่มต่างๆแล้วมาถึงนี่โอ้อันนี้ก็สวยมากเลย
ค่ะอันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมค่ะทรงเหลี่ยมนี้ก็หายากค่ะ
ยากไหม
ใช่ค่ะ
ของแล้วแล้วเราได้ทำมั้งไหมทำทรงเหลี่ยมนี้มั่ง
ทรงเหลี่ยมทำด้วยค่ะ
ทำด้วยใช่ไหมเดี๋ยวจะมีข้างล่าง
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันนะครับนี่ทรงนี้ใบนี้ก็สวยมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับใบนี้ก็สวยมากเลยนะครับด้านข้างเป็นลายม้าตัวนี้เขาเอาลายใบไผ่ออกมานะ ผมก็มาโรงงานนี้จนเย็นย่ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ ดูสิครับข้าวของรอบตัวนี่ลดราคาไหมฮะ
ลดราคาค่ะ
นี่ก็ลดอีกค่ะท่านผู้ชมครับนี่ ลดกันแหลกลานเลยนะก็คือ สองพันหนึ่งร้อย บาทนี่กระถางเกลียวทั้งหลายเนี่ยดูสิสารพัดสีเลยนะฮะจะเอาเกลียวสีไหนเป็นกองไปหมดอันนี้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี่กระถางด้านนี้นะครับทางนู้นลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลายเขียนลายกลีบบัวลายดอกมงดอกไม้อู้อุตลุดไปหมดนะครับอันนี้มันเป็นเราเรียกลายอะไรฮะที่มันไหลๆๆเนี่ย
อันนี้เป็นลายน้ำไหลค่ะ
ลายน้ำไหล
เทคนิคของการสเปรย์น้ำเคลือบอะค่ะ
โอ
ค่ะให้มันไหลๆแล้วก็เราก็
้
ใช้น้ำเคลือบที่มันไหลๆช่วยด้วย
ครับ
ค่ะ
อันนั้นลายกอบัวแบบนูนก็ยังมีลายเขียนสีแบบนี้ก็มีนะฮะ โอ้โห แปดพันห้าร้อย นี่ลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะท่านผู้ชมครับเหลือ หกพัน กว่าบาทนะ ห้าพัน หกพัน บาทเท่านั้นนะฮะใหญ่โตมโหฬารเป็นอ่างบัวได้หมดเลยท่านผู้ชมเดินตามผมมาได้เลยนะนี่โอ้โห
ข้างบนก็จะเป็นโอ่งของที่ระลึกของฝากทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ข้างบนก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อย และที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โรงงาน รัตนโกสินทร์เซรามิกสี่เนี่ยนะครับก็ได้รับเกียรติยศอย่างสูงนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นภาชนะที่ บรรจุน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ตักมาจากทั่วประเทศไทยนะครับที่นำมาใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบก็คือรัชกาลปัจจุบันนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวภาชนะนะครับมี อักษรพระปรมาภิไธยนะครับวปร นะครับแล้วก็สวดทรงนะครับลวดลายต่างๆเนี่ยวิจิตรพิสดารมาก ทำอยู่นานไหมฮะกว่าจะสำเร็จเนี่ย
ตอนนั้นเหมือนจะอยู่ประมาณเดือนเดือนครึ่งถึงสองเดือนเองค่ะ
โอ้แค่นั้นเองเหรอ
ใช่ค่ะ
รู้
ประประมาณนั้น
กระชั้นมากเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
กระชั้นมากเลย
แล้วเราไงก็ระดมอย่างเดียวเลย
ระดมอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็พอดีมี ลูกน้องเก่าช่วยด้วย
ฮะ
ค่ะก็เรียกเขามาช่วยทำด้วยเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
มีเท่าไหร่ขนกันมาหมด
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้สวยจับได้ไหมเนี่ย
ค่ะจับได้ค่ะ
ฮะท่านผู้ชมครับขออนุญาตยกให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่เอ่อเต็มใบนะฮะท่านผู้ชมครับสวยมากเลยนะครับเอ่อก็เป็นเราจะเรียกอะไรนะอันเนี้ย ภาชนะใส่น้ำเนี่ยเหมือนกับพระกรันนะฮะก็เหมือนกับพระกรันหรือเป็นน้ำเต้านะฮะที่จะบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศทั้งหมดตอนนั้นทำกี่ใบนะฮะประมาณ หนึ่
เอ่อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใบค่ะ
งร้อยยี่สิบเจ็ดใบนะครับจากทั่วประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูงนะครับของเอ่อโรงงานนะครับรัตนโกสินทร์เซรามิกสี่นะฮะถ้าถ้าหากท่านผู้ชมจะมาก็แวะมาได้ที่นี่เปิดปิดยังไงบ้างครับเวลา
เอ่อเปิดเวลา แปดนาฬิกาค่ะถึงสิบเจ็ด
เปิดแปดโมงเช้า
ห้าโมงเย็นว่างั้นใช่ค่ะ
ถึงห้าโมงเย็นเออแปดโมงเช้าห้าโมงเย็น
ค่ะ ถึงห้าโมงเย็นค่ะเปิด
วันอะไรปิด
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยใช่ค่ะ
จันทร์ชนจันทร์เนี่ยนะโอ้โหเก่งมากเลยและมาพบกับเจ้าของเลยนะฮะท่านผู้ชมครับมาถึงบอกชื่อเลยว่าขอเจอคุณ
ใช่ค่ะ ค่ะ นกค่ะ
คุณนก
นกค่ะ
ง่ายสุดนะคุณนกอยู่ไหมคะอ่ามาเลยและถ้าหากท่านผู้ชมมาที่โรงงานรัตนโกสินทร์เซรามิกสี่ไม่ถูกนะครับพิมพ์เข้าไปเลยใน Google
search เจอเลย
search เจอรัตนโกสินทร์เซรามิกสี่นะครับบอกเส้นทางมาจนถึงจุดนี้เลยนะครับก็จากตรงนี้เราก็จะขออำลาคุณนกก่อนนะครับเรายังมีกิจกรรมนู่นนี่นี่นั่นเดี๋ยวว่ากันต่อว่าจะทำอะไรกันดีนะครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากตอบได้นะครับกรุณานะครับพิมพ์คำตอบของท่านแล้วก็ส่งเป็นข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับไปที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ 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 นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ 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 นะครับเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ และก็ต้องส่งคำตอบนะครับภายในช่วงระยะเวลาที่รายการกำลังออกอากาศอยู่นะครับกำลังออกอากาศอยู่คำถามวันนี้นะครับก็คือว่าง่ายๆเลยครับจังหวัดราชบุรีนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคอะไรของประเทศไทยครับอ่ะรีบตอบมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ปัดทุกอย่างที่กรมมีระดมมาใช้ความคิดในการบูรณะให้ โบสถ์เก่ากลับมามีชีวิตแบบดั้งเดิมสวยงามค่ะเราจะไม่ใช้วิธีการแบบใหม่ค่ะอะไรที่เป็นของโบราณเราก็จะใช้วิธีแบบโบราณหมดใช่ค่ะ
แบบดั้งเดิมนะ เก็บตามเดิมหมด